สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่อง Lalill and Lalill นะคะ เราไม่แก้แปลภาษาไทยตรงกลางก็คือ Lalill และ Lalill นะคะ วันนี้นะคะก็จะมา เล่นเราไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าเรามาอยู่หน้านี้ เพราะว่าอันนี้ก็คือ โค้ดใน Brookhaven นั่นเองที่เราจะเอาไปแต่งตัว เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันเลยนะคะ อันแรกก็จะเป็นปืน ถือปืนนี่ ต่อไป ต่อไปเป็นท่ายืน เร็ว โอเคได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นท่าวิ่งแหละ เดี๋ยวไหนเอ่ย โอเค ต่อไปเราจะไปดูท่าเดินกัน ต่อเป็นต่อไปเป็นท่าเดิน โอเคได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งตัวกันเลย ต่อไปเป็นใบหน้าน่ารัก เอ้ย เราพิมพ์ผิด อ๋อโอเคทุกคนเดี๋ยวเราข้ามไปเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ ได้หูฟังมาแล้ว โอเคทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ ปังน่ารัก ต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ ปังน่ารัก เดี๋ยวเรามาเลือกทรงผมก่อนละกัน เดี๋ยวเราไปหาต่อนะ ปัง ใกล้ๆสุดท้ายเลยนะคะ รอโหลดก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ถ้าเกิดเราใช้แบบนี้ล่ะ เนี่ยน่ารักค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราหาทรงผมให้เจอกันนะ เราแนะนำว่าทรงผมอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปหาหน้าม้ากันต่อพิมพ์แบบเดิมนั่นแหละ โอเค เริ่มรอก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองใช้หน้าม้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้หน้าตาแบบนี้ โอเค อันสุดท้ายก็จะเป็นกางเกงนะคะ โอ้น่ารักมากค่ะ นี่ เดี๋ยวเรา เสื้อมันอาจจะแบบ มันสีผิวเราอาจจะแบบ อันนี้เกินไปนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ แต่ว่าเราไปเห็นอันนึงอ่ะ มันมีเขาเคยทำแบบนี้ ก็คือให้ใช้ เมื่อกี้เน็ตหลุดนะคะ มาเดี๋ยวเราเอาใหม่ นี่ก็คือแบบนี้ แล้วก็เราเห็นเขาไปทำอันนี้มาก็คือใช้กล้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหัวเราะนั่นเองหัวเราะ ไม่ใช่ร้องไห้นะ แล้วก็ เอ้ยไม่สิ เดี๋ยว เออปรับท่าเป็นสุดท้ายหัวเราะ แล้วเราใช้ท่าทางไม่เหมือนเขาอะไม่เป็นไร อ๋อหอไม่ได้เลย เดี๋ยวเรา มาเซฟตัวละครกันก่อน เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันมีผมน่ารักไหม อ๋อหอเต็มเลยค่ะ เลิศมาก โอ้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  นี่นี่นี่เรา ทรงผม <laughs> ทรงผมนี้น่ารักนะคะ นี่ลองไปใช้กันนะ เดี๋ยวเราลองมาหาทรงผมอันที่มันเหมาะบ้างดีกว่า มันน่ารักหมดเลยนะคะ ลองใช้นี้แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนหน้ามากัน ทุกคนแล้วก็พิมพ์แบบเดิมไปเลยนะคะ แล้วก็เผลอกดมันก็ได้เอง มา เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวอันนี้คืออะไรเอ่ยนะคะ โอ้โห นี่คืออะไร อ๋อ กิฟต์โอเค แล้วก็พิมพ์แบบเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาลองหาอีกรอบ น่ารักมาก โอ้ ทุกคนแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเซฟกันเลย น้อง เดี๋ยวเราเอาเป็นน่ารักแล้วกันนะ รออาก็รัก เอา ที่มันไม่ โอเค เซฟ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ <laughs> ใช้สีผิวเป็นสีขาวก็น่ารักนะ บาย ลองไปพิมพ์แบบนี้กันนะ